อาหารเย็นฝรั่งเย็นนี้นะคะ ไม่รู้ซื้อไก่อะไรมันเหมือนกระบับเนาะ อืมยายจ๋าได้โกเชตนะคะซูกินี่ลูกยักษ์ น้องสาวเอามาให้ ก็เลยเอามาผัด น้ำมันหอยมะเขือเทศต้นขึ้นช่ายหลังบ้านนะคะต้นหอม อ่า ดู ยับยับเหมือนปลากระป๋องเลย เนื้อไก่กระบับนะ อืมราดข้าวให้ฝรั่งเย็นนี้ค่ะ ปู่กินมันฝรั่งในกระทะนะคะ นี่ของฝรั่งวันนี้ สามี ที่รัก ที่รัก ก้มหาเลย อืม จานเดียวจานโหด นี่เลยนะคะ Alles smakelijk, papa.